ตามติดสถานการณ์ วิเคราะห์ข่าวสารอย่างเที่ยงตรง
ทันทุกเรื่องราวนำเสนอข่าวสารรอบด้าน
รวบรวมทุกข่าวสารพร้อมส่งผ่านทุกองค์ความรู้
เกาะติดทุกสถานการณ์ อัปเดตข่าวสารจากทุกมุมโลก อัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจ พร้อมเกาะติดการลงทุน
รายงานทุกสภาพอากาศทั่วทุกภูมิภาค
นำเสนอข่าวสารความบันเทิงในเชิงสร้างสรรค์ อัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ
ไม่ตกเทรนด์กีฬา เพราะเราจะพาคุณเกาะติดทุกสนาม
เปิดคลังปัญญาพัฒนาความคิด พาคุณเกาะติดทุกเวทีสัมมนา
กลับมาช่วงนี้ติดตามประเด็นด้านเศรษฐกิจนะครับเราจะมีฉากแวบเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> ลูกเล่นใหม่นะครับเออเรื่องของการส่งออกปีนี้อาจจะไม่เติบโตเท่าไหร่แต่ปีหน้าเชื่อว่าจะโตได้มากกว่าปีนี้เพราะปีนี้ฐานอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ระบุด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้นำเข้าจาก
เปลี่ยนใหม่ ค่ะ
สิบห้า ประเทศมาร่วมหาโอกาสการลงทุนในบ้านเรามีงานจัดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นโครงการจับคู่ธุรกิจการค้ากับผู้ส่งออกของไทยก็มั่นใจว่าน่าจะช่วยเรื่องการค้าการลงทุนรวมถึงยอดการส่งออกปีหน้าด้วยครับ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดโครงการจับคู่ธุรกิจการค้าระหว่างผู้ผลิตผู้ส่งออกไทยกับผู้นำเข้ารายสำคัญของโลกทูตพาณิชย์ก็นำคณะผู้ซื้อรายใหญ่จากอเมริกาเหนือยุโรปลาตินอเมริกาแอฟริการัสเซียและก็ ซี ไอ เอส รวม สิบห้า ประเทศประมาณ สี่สิบ บริษัทมาเจรจาจับคู่ธุรกิจหรือว่า Business Matching กับผู้ส่งออกของไทยกว่า หนึ่งร้อย รายในหลายกลุ่มสินค้าอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวเครื่องใช้ในครัวเรือเครื่องประดับโดยจะ พบปะเจรจาการค้าร่วมกันนะครับนอกจากนี้ทางรัฐมนตรีพาณิชย์ก็เชื่อว่าการส่งออกไทยปีหน้าจะขยายตัวได้ตามเป้าที่ร้อยละสี่ขณะนี้อยู่ระหว่างการจะทำยุทธศาสตร์จะเร่งให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ขณะเดียวกันมีข่าวดีรัฐบาลไทยและจีนตกลงจะลงนามความร่วมมือซื้อขายสินค้าเกษตรแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี โดยจีนสั่งซื้อข้าวไทยปริมาณ สอง ล้านตันและยางพารา สองแสน ตันมีกำหนดจะลงนามความร่วมมือกันที่ประเทศจีนหลังวันที่ สิบห้า ธันวาคม
ผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่จะทำให้เห็นว่าต้นปีห้าแปดนะครับเรื่องการส่งออกของเราอันนี้ก็จะอยู่ในยุทธศาสตร์อยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นผมได้มอบหมายให้กระทรวงกรมเจรจาการค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะครับร่วมกันทำแผนยุทธศาสตร์ซึ่งเดือนธันวานี้จะต้องแล้วเสร็จนะครับเรื่องยุทธศาสตร์การส่งออกนะครับเพื่อผลักดันให้ปีห้าแปดเนี่ยการส่งออกของเรานะครับจะได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะส่งเสริมไปเป้าหมายที่เราคาดว่าการไว้ก็คือว่าเราอยากจะกระจายความเสี่ยงไปทั้งหมดนะครับที่ผมเคยเรียนว่าเราไม่ได้ละเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การค้าที่เรามีอยู่แล้วเดิมสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดการค้าหลักของเราจีนเนี่ยนะครับเราก็เพิ่มเติมพวกนี้เข้าไปนะครับและเราก็ ให้ความสำคัญกับตลาดการค้าที่อยู่เพื่อนบ้านเรานะครับที่อยู่บริเวณการค้าที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันเองนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่ต้องผสมผสานร่วมกัน
สำหรับกิจกรรมจับคู่ทางธุรกิจจัดตลอด สาม เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า หลังหมดกลุ่มนี้ก็จะมีนักธุรกิจจากภูมิภาคอื่นๆเข้ามาที่ไทยอีกอย่างเช่นอาเซียนตะวันออกกลางแล้วก็จากจีนครับ
ส่วนเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะมีการเปิดเผยดัชนีอัตราเงินเฟ้อโดยกระทรวงพาณิชย์มาล่าสุดของเดือนพฤศจิกายนนะคะเขาบอกว่ามีการขยายตัวต่ำสุดในรอบ ห้า ปี ก็จะผันแปรไปตามการอ่อนตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้นะคะแล้วก็มาตรการดูแลค่าครองชีพตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ยืนยันนะคะว่ายังไม่เข้าสู่ภาวะของเงินฝืดคาดว่าทั้งปีก็ยังจะอยู่ในกรอบเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ กระทรวงพาณิชย์รายงานดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปของประเทศนะคะหรือว่าอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤศจิกายนปีนี้สูงขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสองหก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นการขยายตัวต่ำสุดในรอบ ห้า ปีนะคะนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ เจ็ด ส่วนเงินเฟ้อ สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้นะคะสูงขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์สอง ทางด้านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณอัมพวรรณพิชาลัยนะคะยืนยันว่าไม่ได้เข้าสู่ภาวะเงินฝืดเพราะว่าเงินเฟ้อไม่ได้ติดลบหากเป็นเงินฝืดเนี่ยต้องมีการติดลบต่อเนื่องเกินหกเดือนสาเหตุที่เงินเฟ้อชะลอตัวก็เพราะราคาน้ำมันในประเทศปรับราคาลดลงตามราคาในตลาดโลกส่วนราคาอาหารสดอย่างเช่นเนื้อสัตว์ผลไม้สดไข่ไก่ก็ปรับลดลงนะคะจากปริมาณผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากขึ้นแต่ความต้องการในประเทศยังทรงตัวรวมไปถึงเรื่องมาตรการดูแลค่าครองชีพของรัฐบาลคาดว่าในไตรมาสสี่ปีนี้อัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหก ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อตลอดทั้งปีขยายตัวที่ร้อยละสองซึ่งก็ยังอยู่ในกรอบที่กระทรวงพาณิชย์คาดการไว้นะคะที่จะมีการวิ่งอยู่ในที่ร้อยละสอง ร้อยละสองถึงร้อยละ สองจุดแปด ส่วนปีหน้าก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะอยู่ในกรอบที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดห้า ภายใต้สมมุติฐานว่าภาวะเศรษฐกิจเนี่ยจะขยายตัวที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาน้ำมันดิบดูไบนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลและอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในกรอบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วนการตรวจสอบราคาสินค้าที่นำมาคำนวณเรื่องเงินเฟ้อ สี่ร้อยห้าสิบ รายการนะคะพบว่าสินค้าที่มีราคาสูงขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายการ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายการราคายังเท่าเดิม รายการที่มีปรับลดมี เก้าสิบหก รายการค่ะ
ใครที่ใช้น้ำมันดีเซลพรุ่งนี้บางจากกับปตท.จะปรับลดดีเซลลง หกสิบ สตางค์ต่อลิตร มีผลที่ห้านะครับ
ค่ะ
ราคาจะลงไปอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร ส่วนเรื่องของแนวโน้มค่าไฟก็น่าจะลดลงตามราคาน้ำมัน ช่วงนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกปรับลดลงก็ส่งผลดีต่อราคาขายปลีกในบ้านเรานะครับ โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็เตรียมที่จะสรุปค่าไฟฟ้างวดใหม่กลางเดือนนี้แหละครับ เพื่อที่จะประกาศให้เป็นของขวัญในช่วงปีใหม่นายวีรพลจิรประดิษฐ์กุลกรรมการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างรวบรวมต้นทุนค่าไฟฟ้าส่งให้พิจารณาในวันที่ สิบห้า ธันวาคมเพื่อกำหนดอัตราค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่าค่า เอฟ ที งวดใหม่ที่จะใช้ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนการปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าฐานคาดว่าจะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับจะทำให้ประสิทธิภาพการดูแลค่าไฟฟ้านั้นดีขึ้น
เอฟ ที นะครับประมาณวันที่ สิบห้า ธันวาเราถึงจะได้ตัวเลขจากการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันต้องถึงสิ้นธันวาถูกไหมครับ แต่ประมาณกลางเดือนเนี่ยเราจะได้ตัวเลขเบื้องต้นมา แต่ถามว่าจะลดเหมือนราคาน้ำมันหรือไม่นะครับ ต้องดูนะครับว่าราคาน้ำมันที่ลด ลงณวันนี้จะมีผลต่อ เอฟ ที ประมาณ หก เดือน เพราะฉะนั้นจะมีผลจริงๆก็คือเป็น quarter ที่สองไปแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีหลายปัจจัย นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เข้าใจว่าความต้องการไฟฟ้านั้นสูงไม่มากนัก นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม
ขณะที่ความคืบหน้าการกำหนดหลักเกณฑ์ระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและประกาศหลักเกณฑ์การซื้อขายไฟฟ้าเสร็จสิ้น สาม โครงการ คือการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินหรือว่าโซลาร์ฟาร์ม โซลาร์ฟาร์มสำหรับหน่วยงานราชการและสหกรณ์การเกษตร แปดร้อย เมกะวัตต์ และการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนหลังคาหรือว่าโซลาร์รูฟท็อป กำหนดสัดส่วนการรับซื้อไฟฟ้าจากประสิทธิภาพพลังงานและแสงอาทิตย์ที่ร้อยละ สิบหก นายพิชัยถิ่นสันติสุขประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนบอกว่าการลงทุนติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ใช้งบลงทุนเมกะวัตต์ละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับเพราะว่าหากลงทุนครบ สาม โครงการเกือบ สองพัน เมกะวัตต์จะมีเม็ดเงินลงทุนรวม หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทที่ผ่านมากติกาการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ยังไม่ชัดตอนนี้เมื่อกำหนดอัตราการรับซื้อที่ชัดเจนก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับภาคเอกชนได้มากขึ้น
โซล่าของบ้านเราก็เติบโตรวดเร็ว แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าในพลังงานทดแทน เจ็ด ธุรกิจเนี่ยโซลาร์เซลล์เป็นธุรกิจที่ จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วที่สุด สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือนเนี่ยก็สามารถติดตั้งแล้วก็จำหน่ายไฟได้ จริงๆ เมื่อสร้างเสร็จเนี่ยมูลค่าต่อเมกเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านนะครับ แล้วสามารถจ่ายไฟได้ วันทันเวลาสิ้นปีหน้านะครับ เราเราคิดว่าเศรษฐกิจเราจะขยับเลย เพราะโซล่าเนี่ย ต่อไฟได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องการผลิตไฟเท่าไหร่
หลังจากนี้กระทรวงพลังงานจะเสนอแผนงานเกี่ยวกับการสนับสนุนพลังงานแสงอาทิตย์ให้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติพิจารณาภายในเดือนนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าหรือว่า พี ดี พี ฉบับใหม่ครับ
ส่วนเรื่องของการระดมทุนนะคะทางกระทรวงคมนาคมก็มีการเตรียมที่จะหารือแนวทางการระดมทุนผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะกับกลต.ภายในเดือนนี้โดยเบื้องต้นมีการกำหนดขนาดของกองทุนนะคะที่ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านบาทก็คาดว่าจะสามารถจัดตั้งได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือปีหน้านี้เองค่ะ นายวรพลโสคติยานุรักษ์นะคะเลขาธิการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.บอกว่าเตรียมหารือกับกระทรวงคมนาคมเกี่ยวกับแนวทางการระดมทุนผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือที่เรียกว่า Infrastructure Fund ไอ เอฟ เอฟ เนี่ยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้แต่ละหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมมีการเข้ามาหารือบ้างแล้วทั้งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยการท่าอากาศยานรถไฟฟ้าทั้งหมดนี้ก็มีการมาหารือเพื่อตั้งกองทุนของแต่ละหน่วยงานเพราะว่าการระดมทุนผ่านกองทุนโครงสร้างพื้นฐานต้นทุนจะถูกลงกลต.จึงต้องการผลักดันให้เกิดการระดมทุนรูปแบบนี้นะคะเบื้องต้นก็คาดว่าจะมีขนาดกองทุนที่กองละ สี่ถึงห้า หมื่นล้านบาทมีเสียงจากคุณวรพลโสคติยานุรักษ์นะคะเลขาธิการกลต.ค่ะ
การที่เรามี กลไก และก็เกี่ยวข้องและสนับสนุนและกลไกในการสนับสนุนให้มีกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้นซึ่ง cover หรือรวบรวม รวมไปหมดตั้งแต่ระบบถนนระบบรางโรงไฟฟ้าน้ำประปาท่าเรืออากาศยานท่าอากาศยาน นะครับพลังงานทางเลือกโทรคมนาคม นะครับทั้งหมดนี้รวมกันก็สามารถที่จะช่วยพัฒนาประเทศหมด นะครับและกองทุนรวมทั้งหลายเหล่านี้กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ได้มีภาคเอกชนระดมไปหมดแล้วได้ระดมไปหลายกองทุนแล้วนะครับซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จทีเดียวก็อยาก มีส่วนช่วยภาครัฐในการขับเคลื่อนในการนำเหล่านี้ไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่า สนามบิน ไม่ว่าทางด่วน ไม่ว่าท่าเรือหรือ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่ง เราพร้อมที่จะช่วยเหลือ แนะนำสนับสนุน
นอกจากนี้ยังได้รับข้อเสนอของตลาดหลักทรัพย์ที่จะออกมาตรการจัดการกับหุ้นที่มีความเคลื่อนไหวผิดปกตินะคะโดยไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ โดยจะนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะกรรมการกลต.ในสัปดาห์หน้า คาดว่าจะประกาศใช้ในเร็วๆนี้ ก็ต้องให้เวลาผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ หรือว่าบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ในการเตรียมระบบต่างๆรองรับ แล้วก็ย้ำว่าทุกมาตรการเนี่ยสมเหตุสมผลตามกลไกตลาดซึ่งเป็นการเตือนนักลงทุนให้ใช้ข้อมูลอย่างถูกต้อง หากจะลงทุนในหุ้นที่ร้อนแรงนะคะ ก็ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ
พักสักครู่นะกลับมาช่วงหน้าติดตามเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นทั้งในกระเพาะปัตตานีอันนี้เป็นเรื่องความมั่นคงนะครับขณะเดียวกันมีอุบัติเหตุมีเหตุระเบิดเหมือนกันที่จังหวัดพิจิตรครับ
อาร์ เอส ยู วิสดอม ที วี
ทีวีแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
เปิดคลังความ